วันนี้จะมารีวิวคีย์บอร์ด Pro Series ของ SIGNO นะครับ ชื่อรุ่นคือ KB-709 X-TREME Gaming Keyboard นี่นะครับ หน้าตาเป็น Gaming Keyboard เลย มีปุ่มอะไรต่างๆให้ดูเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวจริงกัน มาแกะกล่องกันนะครับ นี่ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ในห่อเรียบร้อย นะครับ หน้าตาคีย์บอร์ดจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันให้ 10 ปุ่ม แบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบปิดเสียง เรียกเครื่องคิดเลข แล้วก็ Home อีเมล กด Play กดหยุด นะครับ ถอยหลังไปข้างหน้า เพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้คือ สิ่งที่เขาให้มา แล้วก็ สไตล์คีย์บอร์ดก็จะเป็นแบบ gaming keyboard ก็คือนี่ print screen ขึ้นลงซ้ายขวาให้เราเห็นได้ชัด รูปทรงก็ดูสวยงามดี นะครับ นี่ รูปทรงเขาก็จะเป็นแบบนี้ สัมผัสที่ลองกดดูนะครับ รู้สึกว่าปุ่มมันคีย์บอร์ดมันค่อนข้างจะนิ่ม นะ แต่ว่าเสียงเนี่ย ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยถูกใจสำหรับคนที่ชอบเวลาพิมพ์แล้วให้มันมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก แต่ผมว่าถ้าเกิดใช้ในออฟฟิศเนี่ยก็จะดีนะ เพราะว่าเสียงมันเงียบมันจะไม่กวนคนอื่น นี่ครับ ปุ่มสกรีนมาก็ค่อนข้าง ชัดเจนอยู่บ้างนะ แต่เห็นเขาบอกว่าปริ้นด้วยเทคนิค UV สกรีนก็คือพวกตัวอักษรนี่จะมีความคงทนไม่ลอกง่ายนะครับ นี่ แบบนี้ แล้วก็ข้างหลัง ก็จะสามารถ เปิดออกมาได้ ยกขึ้น ก็คือเท่ากับว่าปรับความสูงคีย์บอร์ดได้2แบบ แต่เท่าที่ผมลองใช้นะ ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ แม้ว่าเราจะยกขาตั้งขึ้นมาแล้วมันก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันครับ คราวนี้เราจะมาลองการใช้งานจริงของ คีย์บอร์ด SIGNO ตัวนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เราเสียบ สาย USB เข้าไปกับโน้ตบุ๊กแล้วนะ ทีนี้ผมจะลองดู เราจะเริ่มจากการเรียกเครื่องคิดเลขขึ้นมาก่อน ที่ปุ่ม Hotkey อันนี้ กดปุ๊บ แหมขึ้นมาแล้ว แล้วอีเมลล่ะ เลือกอีเมลมาก็ฟับโอเคนี่ขึ้นมาเลย เรียบร้อยเร็วมาก ซึ่งเราสามารถเสียบ USB ไปแล้วใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลง driver อะไรเพิ่ม เครื่องมันจะรู้จักกับคีย์บอร์ดตัวนี้เลย แล้วก็พวกปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เลย การพิมพ์อย่างที่ผมบอกไปก็คือเนี่ย ปุ่มมันค่อนข้างจะนิ่มนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนของคีย์บอร์ดมาก คือเสียงคีย์บอร์ดจะไม่ค่อยดัง ถ้าดูแล้วจากในราคาคีย์บอร์ดตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 135 บาท ที่เห็นในตลาดวางขายก็จะประมาณนี้ครับ 130 ถึง 150 นะ ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่กับราคา 135 บาท แล้วมีมัลติมีเดียคีย์ให้ แล้วก็การพิมพ์ที่นุ่มเงียบไม่รบกวนคนในห้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ดที่ใช้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ